เพราะเราไม่ทราบ ไม่มีครูไม่มีบาอาจารย์สอนเราจะทราบได้ยังไงนี่แหละก็เพราะไม่ทราบนี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงอุบัติขึ้น สอนพวกเรานี่ให้พวกเรารู้จักการที่ควรไม่ควรนะ หาวัดวารามสมควรที่ทำอย่างนี้ พระสมควรที่ทำอย่างนี้บาสุกาสมควรที่ทำอย่างนี้ นี่แหละ ถ้ามีพระพุทธเจ้าแล้วพวกเราจะทราบเลย ถ้าพวกเราเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็จะเข้าใจเรื่องธรรมะ รู้จักครูบาอาจารย์เคารพ ยำเกรง ที่พักที่อาศัยสิ่งของต่างๆดูแลด้วยความเคารพ พระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็เอาอย่างนั้นเพราะในบางสิ่งบางอย่างเราไม่ทราบ เราคิดว่าเออทำนี่ถูกต้องแล้วตามประเพณีแต่มันไม่ใช่หลักคำสอนนะสิ ถ้าหลวงปู่ไม่ขอท่านพญายมมาบวช หลวงปู่ไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์มาก่อนตั้งแต่เป็นฆราวาสหลวงปู่ก็ไม่กล้าพูด ก็แล้วแต่ใครจะทำก็ทำไป เราก็มีความเชื่อความเลื่อมใสก็ยังไม่เต็มภูมิใช่ไหมล่ะแต่นี้ความเชื่อความเลื่อมใสเราเต็มภูมิแล้วไง ขอท่านพญายมมาบวชด้วย ไปเที่ยวนรกมาด้วยเที่ยวสวรรค์มาด้วย จึงไม่อยากจะเห็นผู้ที่ใส่บาตร หรือผู้ที่กราบหลวงปู่ ได้สิ่งที่ไม่ดี เข้าสู่จิตสู่ใจ ต้องการสิ่งที่ดีๆให้กับเรารู้สิโรคหาทุกคนที่ใส่บาตรที่อุปถากปฏิบัติ ไม่อยากเห็นสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าหยาบโลนเข้าไปติดในกายในวาจาในใจของอุบาสกกาหรือหมู่คณะที่เป็นพระ เพราะเรารู้นี่ ว่าถ้าพลาดหน่อยพวกลูกพวกหลานก็ต้องตกนรก พลาดหน่อยพระก็ตกนรก พลาดหน่อยอุบาสกกาก็ตกนรกก็ด้วยความเมตตา จึงตำหนิติเตียนตามธรรมตามวินัย ไม่อยากเห็นพระทะเลาะเบาะแว้งกันไม่อยากเห็นพระทะเลาะกับโยมไม่ไม่อยากเห็นโยมทะเลาะกับพระ ไม่อยากเห็นโยมทะเลาะกัน อยู่ร่วมกันตามธรรมตามวินัย ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนให้พวกเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความสะดุ้งเกรงกลัวต่อบาปอกุศล คำว่าชั่วอย่าทำดีกว่า คำว่าชั่ว อย่าให้มีในจิตในใจอีกให้สร้างแต่คุณงามความดีขนคุณงามความดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าสู่ที่ใจด้วยหลักของศีลห้า เมื่อมีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ หากยังทำไม่ได้ เริ่มต้นก็ดังที่เล่าให้ฟังเหมือนหลวงปู่ที่ทำมาก็ขอให้วันพระให้สะอาดสะอ้านที่สุดด้วยศีลห้า นานหนักเข้าก็จะเป็นอุปนิสัยทำให้จิตใจเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เวลาอยู่ก็จะมีความสุขแบบมนุษย์ที่เรียกว่าสุคติภูมิเวลาตายแล้วก็จะเข้าสู่สุคติภูมิที่สูงยิ่งต่อไปขออนุโมทนาสาธุ